โดนครับนะ โดนแล้วครับนะตัวแรก มาชมตัวหน่อยครับว่าเป็นตัวอะไรครับ มาขอชมตัวหน่อยครับ แน่นอนครับมันต้องเป็นปลาเสียด
เต็มมาแล้ว
มาเลยครับปลาเค็มปลาเค็ม มาแล้วครับมาพัก มาแล้วครับมาพักปลามาอยู่ตรงนี้วันนี้นี่เองครับ โอ้พานะครับพาตัวนั้นก็เทคตัวนี้ก็เสียดขนาดนั้น อยู่ร้องงั้นเนี่ย โอ้มาแล้วครับมาพักขึ้นไหมครับมาพักเอาจับเลยครับ อย่าไปเลยได้ มานี่มานี่มานี่
เที่ยว
เอาขึ้นเลย ระวังครับมานะ โอ้เรียบร้อยครับนาพักจัดครับโดนอีกแล้วครับนะ โอ้ยเสียดแน่นอนครับนะ แล้วครับกระดานนะ โดดขึ้นเรือเลย มันจะโดดขึ้นเรือเลยนะ ตัวเท้าเต็ดนี่ มาแล้วนะมันจะโดดขึ้นมาตีลังกา ขึ้นเรือมาขึ้นเรือมาเลย เฮ้ย โดนอีกแล้วครับนั่นนะ อ้ายข้ารู้ใจเป็นจะให้อย่าเลย อ้ายอย่าเลย ไม่เสียดครับน่าจะกุศลาครับตัวนี้ น่าจะกุศลาแล้วครับตรงนี้มันดงกุศลา นี่กุศลาจริงไหมบัก นี่ ดงกุศลาเลยตรงนี้ นี่ครับกุศลาจริงด้วย
โอ้ตัวนี้
โอ้บาชิเชเดโก
ด้วยด้วยตัวนี้
โอ้ นะนะกุศลาดมาแล้วโอ้โหลุงบักจัดครับนะนะ โอ้โห โดดครับได้เป็นเฉลยไหมตัวนี้นะ มาเลยนะ เป็นเฉลยครับ โอ้ปลาสักปลาสักโอ้ ยเอาขึ้นมา เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยนะ โอ้สุดยอดเลยนะ เดี๋ยวบังเกี่ยวเรือครับ บับเลย โอ้ยตัวเดียวเลยครับนะนะ เต็กเล่งเต็กเล่ง เยี่ยมไหมครับ ผ่านไหมวันนี้
ได้
ลาดแล้ว โอ้ยกุศลาด กุศลาดของพี่เมื่อกี้ก็ไม่เล้งนะเมื่อกี้ก็ไม่เล้งนะกุศลาดอีกตัวครับนะนะโอ้โห ว้าวว้าว กุศลาดกุศแยดแหม่มพอดี ว้าว สลัดของพี่ กุศลาดของพี่ ไป คุณตัวกุศลาดเดียวขนาดนั้นน่ะ
กุดตัวไหวกันดิ
ฮะ
กุดกักได้ไหม
โอ้ยเลยครับนะนะกุศลาดแน่นอน กุศลาดแน่นอนนายกุศลาดลาไปฟาก โอ้ยกุศลาดอีกแล้วครับอีกหนึ่งตัวกุศลาดแน่นอน นี่ครับกุศลาดกุศลาด
โอ้ตัวนี้ถ้วยนะ
เฮ้ย สลาด กุศลาดแน่นอนกุศลาดมาอีกตัวครับ โอ้โหร้อยเก่ง โอ้ยตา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 ย กุศลาดจริงไหม กุศลาดอีกตัวนะนะตายแล้ว
ปลาแดงเดี๋ยวนี้ปลาแดงปลาแดง
ตายแล้วนี่ครับนะนะกุศลาดอีกตัวหนึง โอ้ไส้สวยๆครับกุศลาดล้วนๆ เจอรอกุศลาดอีกแล้วครับนะนะโอ้โหนี่ครับโปรจักรโปพักโปพัก โดนเหมือนกันครับโดนเหมือนครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับนั่นนะฮะ ต้องปล่อยกันโอ้ยดงกุศลาดเลยครับนี่ อันนี้เป็นลูกกุศลาดครับ
ลอย
ไม่ปล่อยครับโอ้นะพักโดนเลยครับน้องนะ ลูกถั่วลูกถั่วครับ นี่ครับนะพักครับนะพักโอ้ยเปิดเบรกหน่อยนะพัก โอ้ โอ้นะพักยกเลย บับเร็วเดี๋ยวโดนสายโอ้ยโอ้ย มาหมกครับ ลงเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย